สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตโปร อินเทอร์เน็ตนะครับของ Truemove นะครับก็มี 10 เมก 4 เมก 2 เมกนะครับของเดือนกันยายนนะครับ โปรนี้ก็คลิปที่แล้วผมหา โปรไม่ทันนะครับวันนี้ได้มาแล้วนะครับเป็นโปร 10 เมกนะครับโปร 10 เมก 4 เมก 2 เมกแล้วก็โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายนะครับแต่โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายนี่ต้องสมัครเพิ่ม50 บาทนะครับ ถึงจะได้โทรฟรีไม่อั้นนะครับ โปร Truemove นะครับมาดูกันนะครับ ชัดไหมเอ่ย นะครับ โปร Truemove นะครับ โปร Truemove นี่ต้องเป็นเปิดเบอร์ใหม่นะครับไปซื้อซิมมานะครับที่ร้านแล้วก็ลงทะเบียนนะครับแล้วก็เติมตังค์ จะเอาแพ็กเกจไหนก็เติมตังค์ตามนั้นนะครับ ก็มีฟรี Wi-Fi ไม่อั้นนะครับ แล้วก็เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับแล้วก็มีโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นนะครับของ Truemove นี่มีโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับแต่ส่วนของ AIS นี่มีโทรฟรีแค่ AIS นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับผมจะเริ่ม 10 เมกนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ10 เมกนะครับ ดูชัดๆนะครับ10 เมกนี่ในราคา300 บาทนะครับ30 วันนาน6 เดือนนะครับ รหัสกดนะครับดอกจัน900ดอกจัน9782ดอกจัน172 59476นะครับสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ดูชัดๆนะครับ อันนี้คือรหัสกดนะครับ10 เมกนะครับตรงนี้นะครับ ก็สแคปไปซื้อซิมมาใหม่สแคปแล้วก็ไปกดสมัครได้เลยนะครับสำหรับเดือนกันยายน นะครับ ต่อไปนะครับ ก็พอสมัคร10 เมกถ้าอยากได้สมัครโทรฟรีก็รหัสนี้นะครับ นี่ฮะ ต่อไป4 เมก นะครับ4 เมก30 วัน200 บาทนะครับ4 เมกในราคา200 บาทนะครับ10 เมกในราคา300นะครับ4 เมก200 บาทรหัสกดนะครับดอกจัน900ดอกจัน9779ดอกจัน17259476นะครับสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ โอเค โอเคต่อไปนะครับเป็น2เมกไม่ลดสปีดนะครับเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ก็ เดือนละ150บาทนะครับ เดือนละ150บาทนะครับ ก็นาน6เดือนเหมือนกัน รหัสกดนะครับดอกจัน900ดอกจัน971ดอกจัน17259476นะครับ เห็นไหมครับชัดไหมครับ โอเค นะครับอันนี้เป็นโปร10เมก4เมก2เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ ส่วนโปรนี้เป็นโปร4เมกนะครับ30กิกนะครับอันนี้เป็นปริมาณนะครับ แล้วก็2เมก30กิกอันนี้ก็เป็นปริมาณนะครับ4เมก30กิกในราคา150บาทนะครับเป็นปริมาณนะครับ รหัสกดนะครับ ดอกจัน900ดอกจัน9773ดอกจัน17259476นะครับ แล้วก็โปร2เมกนะครับ30กิกนะครับเป็นปริมาณนะครับตัวนี้30วันนะครับ120บาทนะครับตัวนี้ รหัสกดนะครับดอกจัน900ดอกจัน9783ดอกจัน17259476นะครับสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ อันนี้เป็นโปร2เมกนะครับในราคา120บาทอันนี้เป็นปริมาณนะครับ30กิกนะครับ4เมก ในราคา150บาทนะครับเป็นปริมาณนะครับ30กิกนะครับ อันนี้จะเป็นแบบปริมาณนะครับมีจำกัดนะครับ ข้างบนนี้เป็นไม่จำกัดนะครับ แล้วก็วิธีสมัครโทรฟรีนะครับ ก็50บาทนะครับราคา50บาทก็กดดอกจัน900ดอกจัน493ดอกจัน17259476นะครับ ตัวนี้นะครับเอาให้ชัดๆนะครับ โอเค อันนี้ได้โทรฟรีนาน6เดือนนะครับ50บาทเดือนละ50บาทนะครับโทรฟรีนาน6เดือน ก็ เนี่ยครับมาอัปเดตโปรของ True Move ของเดือนกันยานี้นะครับ ก็สนใจแพ็กเกจไหนก็ กดสมัครได้เลยนะครับ ก็แถวนี้แบบไม่อั้นนะครับแถวนี้ก็แบบ ปริมาณนะครับTrue Move ก็จะมีแพ็กเกจตามนี้นะครับ ผมจะให้ดู ก็สามารถสแคปหน้าจอแล้วก็ เอาไปสมัครได้เลยครับคือมีข้อแม้นะครับต้องซื้อซิมใหม่นะครับไปซื้อซิมใหม่ที่ร้านแล้วก็เติมตังตามจำนวนที่ต้องการนะครับแล้วก็กดสมัครเลยนะครับ โอเควันนี้นะครับ ก็ มาอัปเดตแค่นี้นะครับ ก็มีสาระบ้าง นะครับ ช่อง <coughs> ก็จะอัปเดตโปรใหม่ๆให้ทันสมัยนะครับ โปรนี้เดือนกันยานี้ครับ แต่ไม่รู้ว่า กลางเดือนจะ มีโปรใหม่มาหรือเปล่านะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เผื่อมีโปรใหม่ๆมา คือ บางคนไม่รู้ว่า เอ๊ะทำไมต้องเปิดเบอร์ใหม่เรื่อยๆนะครับ ก็ที่ผมแนะนำครับ ก็คือเบอร์หนึ่งเราเครื่องโทรศัพท์ส่วนมากก็จะ2ซิมนะครับ เบอร์หนึ่งก็คือเบอร์หลักเราที่จะเอาไว้โทรเข้าโทรออกมีลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เบอร์ที่2ก็คือ เราซื้อมาเอามาเป็นใช้เน็ตนะครับ มันก็จะใช้เน็ต คือไลน์อะไรไม่เกี่ยวนะครับ คือมันก็เข้าได้ปกติเข้าเฟซได้ปกตินะครับ ไลน์อะไรไม่เกี่ยว ขอให้ในเครื่องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ มันถึงจะ เราก็เบอร์ที่เราใช้ประจำเนี่ย เราก็โทรเข้าโทรออกได้ปกติเติมตังไว้อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเบอร์เราใช้เน็ตเนี่ย เราก็ ซื้อมาใส่พอเน็ตหมดปุ๊บเราก็หาซิมใหม่มาเปลี่ยนนะครับ แต่คือแบบบางคนเอาเบอร์ใหม่ไปให้เขาอย่างเงี้ย มันก็เป็นเบอร์สำคัญไปแล้ว แต่ถ้าเราเอาแต่เบอร์หลักให้ลูกค้าไปหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้ เราแค่ซื้อมาเพื่อที่จะใช้เน็ตนะครับ ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเพื่อความประหยัดนะครับ ก็อันนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่แบบ เอ๊ะทำไมต้องเปลี่ยนเบอร์ใหม่อะไรอย่างครับ คือเบอร์ใหม่ ถ้ามีโทรศัพท์2เครื่องครับ มีโทรศัพท์2ซิมครับ อย่างที่ผมว่านะครับ ต้องทำแบบอย่างที่ผมว่านะครับ ก็คือเบอร์หนึ่งเอาไว้โทรเข้าโทรออกเลยครับ อีกเบอร์หนึ่งก็คือ เป็นเบอร์เน็ตที่เราใช้เน็ตหมดโปรหมด แล้วก็เปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนเบอร์เดิมนะครับ คือ เขาเรียกว่าเบอร์ซิม แต่ก็โทรได้ใช้ได้ปกติอะครับ แต่มันเป็นเบอร์ไม่สำคัญเท่าไหร่ คือเอาไว้ใช้เน็ตนะครับ ถ้าเบอร์สำคัญเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินอย่างเงี้ย เราก็เอาไว้ ซิม1ก็ได้หรือซิม2ก็ได้ แล้วเอาเบอร์เน็ตมาใส่อีกซิมหนึ่งเพื่อที่จะให้ในเครื่องนั้นมันเล่นเน็ตได้ พวกไลน์พวกเฟซนั้นไม่เกี่ยวกันนะครับ อธิบายให้เข้าใจนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ที่กดติดตามนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนทุกๆคนนะครับ ช่วยสนับสนุนช่อง Thailand indy TV นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ